เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวเอาไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ โค้ชซิโก้เผยกรอบรูปสุดอลังการแชมป์ประวัติศาสตร์ของทางลิเวอร์พูล โดยงานนี้นะผมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะอดีตกุนซือทีมชาติไทยแสดงความดีใจที่สุดเลยหลังสโมสรลิเวอร์พูลทีมรักของเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ล่าสุดงานนี้โค้ชซิโก้ได้โพสต์ภาพกรอบรูปสุดอลังการฉลองแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ของทางลิเวอร์พูลด้วยภาพเหล่าขุนพลหงแดงกับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นว่างานนี้แฟนๆสาวกหงแดงลิเวอร์พูลนะผมปลื้มปิติเลยนะฮะพอได้เห็นรูปนี้ของทางโค้ชซิโก้คนนี้ครับ ก็เป็นการเลียนแบบอาภาพของอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะฮะแต่มันตรงกันข้ามกันที่ว่าทางของลิเวอร์พูลนั้นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะผมและก็มีความสุขกับถ้วยใบนี้เป็นอย่างมากเลยครับถือว่างานนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลของทางแฟนๆสาวกหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมรวมไปถึงเฉพาะทางซิโก้นะฮะซึ่งเป็นแฟนตัวยงเลยก็ว่าได้ครับงานนี้ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตัวเลือกแดนหน้าซัปโปโรเฮโลเปสร่วมซ้อมกับทีม โดยงานนี้แอนเดอร์สันโลเปสผมกองหน้าชาวบราซิเลียนของทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมอย่างเป็นทางการแล้วหลังเจ้าตัวเดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นและครบกำหนดการกักตัวของเขา ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสรคอนซาเลซัปโปโรนะฮะทีมอันดับที่เจ็ดของศึกเจลีก สองพันยี่สิบ ล่าสุดได้รับข่าวดีเมื่อแอนเดอร์สันโลเปสกองหน้าตัวเก่งของทีมกลับมาร่วมซ้อมกับทีมแบบเต็มรูปแบบได้แล้วหลังครบกำหนดระยะเวลาการกักตัวตามเงื่อนไขบนสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง สำหรับแอนเดอร์สันโลเปสคือกองหน้าวัย สิบหก ปีที่ลงเล่นกับทางคอนซาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เป็นฤดูกาลแรกหลังจากย้ายมาจาก เอฟ ซี โซล โดยลงสนามในเจลีก สองพันสิบเก้า ไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู และเขาก็มีส่วนร่วมกับเกมฤดูกาล สองพันยี่สิบ หนึ่ง นัด ในเกมที่ซัปโปโรนะฮะ บุกพ่ายคาชิวะเรโซไป สองต่อสี่ ในนัดแรกของฤดูกาล ก่อนจะเดินทางกลับประเทศบราซิลในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มระบาดในช่วงแรกนั่นเองครับเป็นว่างานนี้รอเฮกันได้เลยนะฮะ แอนเดอร์สันโลเปสนี้กลับมาแล้วครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ ซี ครอสสนามกลางเตะ เอ ซี แอล กลุ่ม จี เอช ที่มาเลเซีย โดยงานนี้ทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียได้รับการยืนยันในฐานะเจ้าภาพเลยนะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กลุ่มตะวันออกกรุ๊ป G และก็ H ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง โดยทีมแชมป์และก็รองแชมป์ของทั้งสองกลุ่มนั้นจะไขว้มาพบกันในรอบ สิบหก ทีม ซึ่งจะแข่งขันแบบนัดเดียวจบนะฮะในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเกมทั้งสองคู่นี้ยังคงใช้สนามกลางในมาเลเซียจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง สำหรับกลุ่ม G ประกอบไปด้วยวิสเซลโกเบของญี่ปุ่นยะโฮดารุนตัซิมของมาเลเซีย กวางโจวเอเวอร์แกนของจีนซูวอนบรูวิงของเกาหลีใต้ ส่วนกลุ่ม H ประกอบไปด้วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของญี่ปุ่นต้นสกัดของเจ้าอุ้ม ชนบุกฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลีใต้ซิดนีย์ เอฟ ซี ของออสเตรเลีย และก็เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ของประเทศจีนนั่นเองครับ โอ้โห ไม่นะว่างานนี้ เอ เอฟ ซี ก็ครอบสนามกลางนะฮะ จะเตะ เอ ซี แอล แบบกลุ่ม G และก็ H ที่มาเลเซียกันแล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อรรถกรแสนเพ็งชีวิตรุ่งเพราะมีภรรยาดี โดยงานนี้ถ้าจะเอ่ยชื่อเจ้าแอมอรรถกรเสนเพ็งขึ้นมาแฟนบอลรุ่นเก่าสักหน่อยน่าจะรับประกันได้เลยว่าต้องคุ้นหน้านักเตะรายนี้เป็นอย่างดีเลยนะฮะในฐานะอดีตพ่อค้าแข้งที่เคยฝากผลงานในฐานะดีกรีทีมชาติไทยไว้แล้วอีกต่างหาก หากยังจำกันได้เขาคนนี้แหละครับที่เป็นนักเตะคนแรกที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลลีกสุดๆของเมืองไทยสี่สมัยแบบสี่ฤดูกาลติดต่อกันมาแล้ว โดยก่อนหน้านี้แม้ว่าเจ้าแอมนั้นจะถือเป็นคนลูกหนังทั้งในฐานะอดีตนักเตะอดีตโค้ชแต่วันนี้เจ้าตัวขอเลือกที่จะพักการทำหน้าที่โค้ชแบบชั่วคราวแบบไม่ได้พักถาวรนะฮะแต่เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะต้องช่วยภรรยาที่เป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนั่นเอง โดยย้อนเวลากลับไปสู่อดีตนั้นเจ้าแอมคนนี้เป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยที่เคยไปลุยศึกชิงแชมป์โลกมาแล้วกับชุดประวัติศาสตร์คนแรกของเมืองไทยแม้จะเป็นแค่ชุดเยาวชนแต่ก็ถือว่าเป็นทีมชาติไทยชุดแรกนะฮะที่ได้ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศอียิปต์มาแล้วเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนั่นเอง นักเตะไทยชุดนั้นภายใต้การนำทีมของโค้ชปรังนะฮะชาญวิทย์ผลชีวินมีก็อาทิเช่นวัชรพงศ์กล้าหาญบุญคงอัคคบุตรบำรุงบุตรพรหมสุธีสุขสมกิจกฤษณะวงศ์บุตรดีเคลังกาวงศ์ต๋อมทองดีอภิเชษฐ์พุทธตาลมนตรีมาตรงสมชายมากมูลธนงศักดิ์ประจักษ์กตา อิสระศรีทโรสุภฤทธิ์เงินประดับสิทธิชัยทิติเดชนรงค์ธีรศักดิ์โพอ้นสถาพรวาจาขำและก็คเนจันอิ่มนะครับซึ่งตอนนี้พี่คนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ วันนี้หลายๆคนยังอยู่ในวงการลูกหนังอยู่แต่บางคนก็หันไปทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟุตบอลแต่ก็ยังคงเล่นฟุตบอลอยู่บ้างเพื่อออกกำลังกายเป็นประจำของพวกเขา โดยการนี้เจ้าแอมเป็นหนุ่มอีสานที่เกิดที่ตำบลพระไทยอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมมาเรียนม.ต้นที่โรงเรียนสมุทรพิทยาคมนะฮะจากนั้นม.ปลายก็เรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาสถาบันขาสั้นชื่อดังยุคอดีตถือเป็น มหาอำนาจและก็ตากศิลานะฮะ ลูกหนังปั้นนักเตะฝีเท้าดีป้อนเข้าสู่ทีมชาติและก้าวเป็นนักเตะอาชีพมากมายหากถามว่าใครนะผมเป็นโค้ชคนแรกให้กับเจ้าแอมก็ต้องบอกว่าคือครูฤทธิ์ฤทธิ์ชมน้อยนั่นเองซึ่งเจ้าแอมได้แชมป์ไทยลีกสองสมัยติดต่อกันกับทางในไทยลีกครั้งที่ห้าและก็ครั้งที่หกกับทาง บี อี ซี เทโรศาสนะที่เจ้าตัวนะฮะยืนบัญชาการเกมรับให้กับเจ้าบุญทุ่มในอดีตทั้งอาเดบโยกาเดโบ และก็บูคอรีดือและนั่นเอง จากนั้นก็ไปอยู่กับธนาคารกรุงไทยและได้แชมป์ไทยลีกอีกสองสมัยเป็นที่มาของการเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้แชมป์ไทยลีกสี่สมัยติดต่อกันกับสองทีมโดยได้แชมป์กับนกวายุพักสองปีติดในไทยลีกครั้งที่เจ็ดและก็แปดนั่นเองโดยยุคนั้นเจ้าแอมยืนกับทางรุ่งโรจน์สว่างศรีอำนาจแก้วเขียวโดยหมอนี่เล่นทั้งสวีเปอร์และก็สต็อปเปอร์นั่นเอง หลังไปลุย ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกที่อียิปต์มาแล้วเจ้าแอมคนนี้ก็ติดเยาวชน สิบเก้า ปีแต่เหมือนโชคชะตาเล่นเขานะฮะทำให้ไม่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะมีอาการบาดเจ็บพอดิบพอดี เพราะนักบอลทุกคนนั้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวเข่าทำให้ต้องเลิกลาไปในวัยเพียงแค่ สามสิบ ปีเท่านั้น แม้จะเลิกราเร็วเกินไปฐานะนักเตะอาชีพ แต่เจ้าแอมคนนี้ก็ขนขวายหาความรู้ให้กับตัวเองเพื่อหวังที่ตัวเองนั้นจะได้อยู่ในวงการลูกหนังซึ่งเจ้าตัวจบหลักสูตรระดับ B License เลยทีเดียวนะเขาเคยทำงานในฐานะโค้ชให้กับทางอุบลไทเกอร์ยโสธรอุดรธานีก่อนที่ปัจจุบันจะขอพักงานด้านโค้ชเอาไว้ก่อนเพราะต้องช่วยงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างอย่าง ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยาธรการโยธาจำกัดของภรรยาอย่างน้องปุ้ยนะฮะ สาวสวยจังหวัดอุดรธานีที่ทั้งคู่พบรักกันตอนที่เจ้าแอมทำทีมยโสธรกับโค้ชแฟรงค์สุขสันต์คุณสุดและสาวเจ้าก็ไปเชียร์ทีมยโสธรทำให้เจอกันถึงวันนี้เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วที่เจ้าแอมครองรักกันอย่างมั่นคงกับน้องปุ้ยนั่นเอง แม้ว่าจะขอพักเรื่องฟุตบอลไว้ชั่วคราวนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งไปแบบถาวร เพราะเจ้าแอมคนนี้ตระหนักดีว่าเขาเกิดมาจากฟุตบอลจะให้ทิ้งกลิ่นสาบลูกหนังไปง่ายๆคงไม่ใช่ซะแล้วโดยเขาบอกว่าหากให้เป็นแม่ทัพใหญ่คงจะไม่ถนัดแต่ถ้าหากทีมไหนอยากให้ไปช่วยและก็กุนซือใหญ่มีความสนิทสนมกันและก็เจ้าตัวยังพร้อมจะทำงานโค้ชต่อนั่นเอง แต่ณวันนี้เขาขอช่วยงานภรรยาอย่างเต็มที่ในฐานะสามีที่ดีก่อนโดยวันนี้เจ้าแอมจะช่วยงานของบริษัทภรรยาทุกอย่างไม่ใช่เพียงแค่ขับรถให้ภรรยาเวลาไปคุมงานหรือติดต่อกันกับลูกค้าเท่านั้นแต่ทำทุกอย่างจริงๆ ไม่แน่นะครับผมเราอาจจะได้เห็นเจ้าแอมคนนี้ comeback สู่วงการอีกครั้งก็เป็นได้ เหมือนดังที่เขาพูดกับเจ้าตัวเสมอว่าฟุตบอลคือชีวิตของเขานั่นแหละครับส่วนจะเป็นเมื่อไหร่นั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปตอนนี้หน้าที่หลักคือทำหน้าที่ของสามีที่ดีให้กับภรรยาไปก่อนนะจ๊ะงานนี้ เป็นแต่ว่างานนี้อรรถกรเสนเพ็งนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่รุ่งเพราะมีภรรยาดีแต่ก็ด้วยตัวเขาเองขวนขวายหาความรู้กันด้วยนะครับถือว่างานนี้รอการ comeback ของเขากลับมายังฟุตบอลไทยได้เลยครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะในอนาคตข้างหน้านั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สมยศพร้อมลุยช่วยราชประชาเหลือแค่ปรับจูนอีกเล็กน้อย โดยงานนี้เจ้าเหลิมนะผมสมยศพงษ์สุวรรณมิดฟิลด์ตราชดาราชประชา เอฟ ซี ยืนยันความพร้อมก่อนจะลุยศึกทีสามหลังมั่นใจความฟิตของตนเองเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเหลือแค่ปรับจูนทีมเวิร์คให้เข้ากันกับเพื่อนร่วมทีมเล็กน้อยก็จะลงตัวแล้ว โดยกันนี้ทางสมยศพงษ์สุวรรณห้องเครื่องวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้ได้เปิดเผยมาว่าส่วนตัวดีใจนะครับที่จะเป็นหนึ่งในทีมราชประชา เอฟ ซี ที่มีผู้เล่นชั้นแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมทีมมากมายซึ่งร่างกายตัวเองตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วและมั่นใจจะพร้อมลงสนามเมื่อการแข่งขันกลับมาอีกครั้งโดยเหลือเพียงแค่การปรับตัวให้เข้ากับระบบของโค้ชและก็ทีมเวิร์กกับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นก็จะลงตัวซึ่งเดือนหน้าจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องจะใช้เวลาตรงนั้นนะผมทำความเข้าใจกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั่นเอง สำหรับเจ้าเหลิมสมยศเป็นผู้เล่นรายที่สองที่เข้ามาเสริมทัพตราชดาราชประชา เอฟ ซี ต่อจากสุภเสกไก่แก้วหลังจากฟีฟ่าอนุมัติให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดตลาดซื้อขายนักเตะฟุตบอลได้อีกสองรอบเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นั่นเอง เป็นว่างานนี้ทางสโมสรหลายๆสโมสรที่อยู่ทีสามนะฮะก็เริ่มขยับตัวกันแล้วเดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อไปว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีการโม่แข่งกับใครกันบ้างนะฮะต้องรอดูกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ